ี่น้องไตเขาเขาวันเมื่อในวันที่17เดือนธนวามปี2อ2 1ปีไต้องเนีเก้าขาอินเลิบไตชแนลย้อนเอาตังหูหลองลุ่มล,มลุมผาอยู่เอ็นกบายำในไตเสลกูจเจ้าเคือในเมืองห่มตุม้มไหลาลาดถึงแหละไปมุมมอให้อยู่เอ็นมาจอยเมื่อยอยู่เอ็นไปมาจอยนั่นมาถ่อมไหวเสก่อนว่าลุ่มอยู่เอ็นมีไหวแตไ่ไหลพอดี กับสั่งพ้องในคณะนะมีว่าอยู่เ้าแปดเคาะเขาเตียวมาอุบอูลาดไทายพินองเขาเลยถอมเมื่อไปเลยถอมตัวนั่นแคนต่อจอยซับหมากหิงไว้ปันเยา้าส่งแช์ออกปันเสกรรมดีค้ายงหม,มายมีว่าอยู่สามข้อหนึ่งจอยเฮก,กังหักษาลุมลาวไหว้ล่องกัดเย็นล่องหลอดแล้วก่อนขอของ,ของกผัผพาลงลูกในจอยเลือกันห่มมือกันกูลองร้อง หมายทนสองหอม่มหอมมือกันต่เมืองหนึ่งแหละเมืองหนึ่งเกลิดปัญหาตั้ง,ต,งต่งวงกลลองไปหมากมีผิงเงยเหยาก่อส่วนไลส่วนเป็นของคนกูจันกูทานหมายทนสามเป็นลุ่มตาส่วนกลางจอยแหลกลายให้มีตัง,ง,ตงขึ้นใหญ่อันหลีแหล่เลยจอยเลอะกูเมืองเมืองมีสมาชิกตาจอยลเลอเฮ็ดไห้ปไล นะตาตีจอยกําแถมให้ปอเย่าตัวขวาในเสาแปดคอนั่นในขณะคาเดย้อนออกมาอูปลาไทาพิโนเขาไหยหูหันถึงว่าหนึ่งเกิดหลอดแล้วทางห่างมากูกอ็อไม้ทนสองอ่ำแจกเจ้าเคอสซีเนอร์เขาเหลืองเพิกอมาผู้ยิงผู้ใจอมาภาษาศาส,าสนาว่าต้าการเมืงตรงบงกน้นเย้าก่อลองมากมี จันทานกน้นอันอยู่ไว้ในเมืองก้อนขอแหล่ไปเลยก้อนขอตื้นติไลมีส่วนไลเพียงเป้งหนังกันว่าหนังไหนไมยทนสามกึ่งไลห่มลมเลืองชีวิตโตเจ้าเก่าไมายทนสี่อํำถูกลีเป็นคาใจผู้ไหลก็ไลหลไมยทนหาอ่าถูกไรขำตั้งรูหลายเน็กจากปันอาแปดตามถึงอาสร้างอ่ากึ่งตานตั้งเป็นกน้นทนหกกึ่งไล ลองมักมันเป็นกนก้อนหนึ่งวะทนเจ็ดมีสนไรลเพียงเป้งกันเกี่ยวโรยไม,ม้มีแหล่เกี่ยวโรยไม,ม้มีแกดเคเ้กังปันทนแปดมีสนไลตาเตะคำตั้งทัดสัง่งแตบตัดกาตีลุ้มตะละอันมีน้ำกัดตั้งแขนแหล่จอมไม้มีไม้ทนเกาอ่ำถูกไรคยคำตั้งเอาใจ อัตโนมัติกกางใจภายเลี้ยวเซตี้ยอบกลุมขังแหละหล,ลบออกนะหลบออกหลบไปนั่นเองคเนาะใน,นมันแมนย่อค่ะย้ำในเมืองหมถุ่มเขาเป็นหนวค่ะเนาะซิปมามีส่วนไหลข่ามตั้งลุมตะลาอันทางหางแหลนะ่อ่ำจอยภายไหลนั่นทัดสั่งซิปเอดมีส่วนไหลมักมันเป็นกลมีอปาปปตต่ำหัน่นต่อปอแตบตัด มักมันว่ามีอแปดตม่มมีส่วนไลแก่เคโตเจ้าเก่าเพราะอํามีขอจี้จำเนวิว้าว่ามีอแปดอํานั้นเตอําไรลแตบตัดมักมันเป็นกนมีอแปดตม่ตมเตอําไลคําอแปดตม่มล้นเหลอะเสอันไม,ม่มีลุมตาแตบตัดไหว้วบสิบสองเกี่ยวลอยการส่วนโต การนาเฮินการกับสืบติดต,ต่อโตเก่านั่นวะอํำถูกไล่คำต่างเอาใจอัต,ตะโนมัตวิวาป้นแปนตุ้มเตอร์ละาๆไหนคะสิบสามมีส่วนไลลตาเตท,ทางหางต้องหนึ่งอยู่เศราในเมืองเจ้าเก่ามีส่วนไลลผ่านยานเมืองโตเจ้าเก่าเสปอกขึ้นมาไหลอยู่วันหนึ่งนั้น สิบสี่เพราะว่าม,มีอแปดต,ตามยาจะวดจึงมีสังไหลปึงอิงตาเตอยู่เศ้าในเมืองเปิ่นปอให้หลอดจอมไมยมีปักเปิงอันเจ้าเก่าหอดถึงนั่น 15. มีส่วนไหลเป็นก้นเจอจาดหนึ่งมีส่วนไหลปุด่ายเจอจาดโตเจ้าเก่าสิบหกปออายุเต็มไมายมี ที่จําไว้นั่นม,มีส่วนไหลเตเตนาเฮินและ8กัน8กันก็ว่าก็ว่านาเฮินแหละเป็นป้นคามขอบบงเจอจัดอันหนึ่งและจึงมืงตั้งขอมบ,บงเตไลแกดเคปัน17ถูกไลปึงโคของและถูกไลคําตั้งกลางใจผายเหว บูดซิมแปโคของโตเจ้าเก่า1ิบสบ 8, มีสนไรตั้งห่างวน้นแหล่นับถือภาษาศาสนา,าสิเกมีสนไรปืนเพไปวน่นะปืนเพปันไปวน้เนเหมือนเจ้าเขาคาเฮ็ดอยู่ย้ำเมลียวในค่ะเนาะอันคอทนสาวมีสนไรทางหางนะจู้ตุมคัดพอดกัดกัดเย็นเยสาวเอดมีสนไหลขำป้า เอนปาแหงในการพองงําหวานเมืองโตเจ้าเก่ากลางใจก้นเมืองเตะไหลเป็นปื้นขามลองอุบเปิงพองงําหวานเมืองโตเจ้าเก่าสาวสองกึ่งไหลหับขามส่วนไหลลองหมากมีพองลองปึงก้นลองถัางห่างกัดเย็นขึ้นใหญ่แหลกกุ้งสิกขาโตเจ้าเก่า เสาสามมีส่วนไหลเเหตการแหล่เลิกการมีส่วนไหลหิด้ดแกดเคอย่าให้ห้าหนาการเย่ามีส่วนไหลตาหับคำกาแหงการเพียงเป้งกันตั้งการงานอันเพียงเป้งน,นาเฮินโตเจ้าเก่าอันนี้ก็เป็นส่วนไหลส่วนสิทธิลองการงานในคณนะขอ้อเสาสามขอ้อเสาสี่มีส่วนไหลเลือเรือ้อเสาการงานแหล่มีส่วนไหล วันหลือยำหรือนะครอันในกเ้สาสีนี่ก็เป็นลองการงานหลูกจางเ้าหามีส่วนไหลฮับจำภาว่าอันกึ่งตันลองอยู่ลีกัดเย็นของโตเจ้าเก่าอีกเนื้อนาเฮินโตเจ้าเก่ากลุ่มลมเป่งปอเกี่ยวโรยลองอยู่กินลองหยดยาฮับจำส่วนไหลตัวถึงเมื่อห้ามการเมื่ออัาอยู่ลี เมื่อเป็นกนตุกขิตะเมื่อเป็นเมมายนะเมื่อเจาเ้าเก่าเกเเ่าเามื่อมีลูกลูกอันเกิดมาลอยการกบกบกูกันอํำไรลกบกูนั่นก็มีส่วนไหลหับขามเพียงเปีงกันสาวหกมีส่วนไหลการเล็บเห็นจันเงาต่อปอถึงจันปลายแหล่ เป็นการเล็บเห็นปัญญาอันยกย่องปัญใจลีนำกัดกลลองนับถือส่วนไหลกลนลองเย็นกันคันตีต่อเจ้าจัดเจ้าเคาแหลสศาสนาเปิ้นะ้าเจ็ดมีส่วนไหลเข้าปาในอันผพงอันผิงเงนะในขอบ,บวงกลโตเก่ามีส่วนไหลหับ จำลองการไผ่ผิเงออันโตเจ้าเก่าไลาเฮ็ดปองกว่าเศร้าแปดมีส่วนไหลาตามีขอบ,บวงลกลมและกัมผาอันอันเต็มล้นโดยส่วน,นไหลกลมหนขายาวว้าว่ะเศร้าแ8ดคอเอามาฝากตอนแม่เอาเขาลุ่มกัมผามีไหวว่วะหนึ่งไม้มีปักเปิงเจอไนวะ่ะขาไลาเอามาอ่านเอามาให้พี่น้องเขาไลาเป็นตังหูแมนยาเป็น อันถูกหลีไลหูห้จอมกันกูก็นะอันในตาปีน้องไต้เขาตีไลจอมหู้ย้ำในวาเตียวมือซึกมันมิ้นออนไลน์ชิมอนาเมื่อวันที่หนึ่งเดือนทนหนึ่งปีไต้สองหญิงิบหานีเมื่อเลวกอเลยมาสามเลือนจำตีฮอตเกาคาจ่องเอามาผักถึงโอยหลีผูฮักจัดผูฮักตางหู้หัน สังวาไลายพิษเปิงกว่าในจึงย้อนให้ภูมีตั้งหู้จอยม่นเมปันตั้งหันถึงมาคอมเมนต์มาไลค่ะอ๋อไม่สุงค่ะอย่าลืมจอยเน็กมากหิ่งเย่าก็จอยส่งแช์ออกปันพี่น้องไตอันไปไลหู้หันถึงลองว่าอยู่เอ็นก้นหนึ่งก็มีส่นไลทซิตที่ส่นไลยเป็นจึงหือมือนในห,หันถึงจึงหือจอยส่งแช์ปันเสกรรมดีค่ะไม่สุคะ